อยากจะบอกว่าทุกคนครับวันนี้คือผมมีแผนนะไปกดได้นี่อันนี้จับแบบว่าไปภูเก็ตเนี่ยภูเก็ตเขาบอกว่าท่องเที่ยวนี่เดี๋ยวว่ามันมันแบบว่า
มึงเนี่ยมันไม่คนตายมึงเนี่ยมันคนเป็นโดดใน
รีบพูด นี่อะไร นี่อะไร นี่อะไรเนี่ยนี่อะไร
กระกระ
กระเป๋า
กระโปง
จะกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องจ่ายเงิน
ถูกต้อง
แต่ผมก็ไม่ได้เอาตังค์มา
อ้าว ฮัลโหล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 
สักหนึ่งบทเพลงให้กับพี่พี่ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันกับช่อง iPAN Channel อีกเช่นเคยครับรายการของเรายังไม่มีชื่อเหมือนเดิม เพราะว่าคนส่งมาเยอะมากว่าจะให้ชื่อรายการว่าอะไรครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยคิดวันนี้เรามารับพี่ชายครับพี่ชายเราไปถ่ายงานที่ภูเก็ตมาลงเครื่องที่สุวรรณภูมิครับผมเลยมาทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครมารับเขาที่สนามบิน วันนี้จะพาเขาไปทานข้าวอีกแล้วแต่ยังไม่บอกว่าจะไปทานที่ไหนเดี๋ยวเจอเขาก่อนเลยนะครับอยากจะบอกว่าทุกคนครับวันนี้คือผมมีแผนนะว่าผมเนี่ย จะชวนเขาไปกินข้าว อยากจะพาเขาไปทานข้าวเพราะเขาไปทำงานมาเหนื่อยๆซึ่งผมกับทีมงานเตรียมกันว่าเราจะไม่พกเงินติดกระเป๋าไว้เลยแล้วก็ตอนที่เขาอยู่บนรถเนี่ยผมจะเอากระเป๋าเขาเนี่ยไว้บนรถด้วยแล้วก็ให้รถตู้เนี่ยไปจอดที่อื่นคือจะไม่ให้มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวซึ่งเราจะแกล้งเขาก็คือว่าเราจะ ให้เขาเนี่ยเป็นวณิพกร้องเพลงเรี่ยรายเงินตามตลาดเพื่อที่จะหาเงินมากินข้าวให้ได้เพราะยุคนี้ข้าวยากหมากแพงจะทำอะไรจะกินอะไรต้องหากินเองอ่าไม่พึ่งพาใครทั้งนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเนี่ย จะทำได้ไหมในการที่จะหาเงิน สนุกน่าสนุกตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะด่าผมยังไง เอา เจอแล้ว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 นี่ดี
สวัสดีสวัสดี
นะเดี๋ยวกินข้าว
เอาไปเรียกกินข้าวกันเหรอ
กินข้าวกันก่อนพี่ไปไหนมาเนี่ย
เอาจริงๆนะ
เออ
วันนี้กูต้องการพักผ่อน
โชคดีเลยเจอผมพักผ่อนเต็มที่
เฮ้ย
จริง
จริงเลย
จริงหาข้าวกินอร่อยอร่อยพี่ชายมาจากใต้เออแล้วพี่ไปทำอะไรที่ใต้วะ
อ่า พี่ไปถ่ายหนัง
คือว่าคือว่าก็เป็นคนได้ก็ต้องพูดเร็วเพราะว่ามันเป็นคนได้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นคนได้นี่อันนี้จับแบบว่าไปภูเก็ตเนี่ยภูเก็ตเขาบอกว่าท่องเที่ยวนี่เดี๋ยวว่ามันมันแบบว่ามันซบเซาเดี๋ยวว่าประเทศแต่กินมันค่อยดีมันเป็นเพราะไก่อะ
มึงเนี่ยมันไม่คนตายมึงเนี่ยมันคนเป็นโดดใน
ไปเดี๋ยวเราสนุกสนาน
เนอะ
อยากกินอะไรเต็มที่นะเอาพี่อยากกินแบบไหนดีวะเมนูอะไรที่พี่มาจากใต้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากินซะเหลือเกินเลยมันคุณ
เหมือนกูนั่งอยู่แล้วคันนู้นนะมึงตะโกนคุยอ่ะอยู่พูดเบาก็ได้พูดเบา
ครั้งที่แล้วอ่ะผมก็รู้สึกแบบเดียวกับพี่อ่ะ
เหรอ
เพราะพี่ก็ตะโกนทั้งเทป แต่หูไปหมดอยากกินอะไรมาจากใต้
เออ ต้องบอกก่อนเนี่ยคือต้องมึงบอกก่อนตอนนี้มึงจะให้คนขับรถขับไปแถวไหนเอาจะได้จอดถูกไงเฮ้ยสมมติย่านรังสิตอ๋อเดี๋ยวพี่กินอันนี้เอ้ยเจ้าปทุมพี่กินอันนี้
ในกรุงเทพเนี่ยมันมีย่านอะไรมั่ง
มันมีตั้งแต่บางซื่อไปอ่ะ
ยังไงยังไง
จะมีบางซื่อบางซ่อนสะพานมอญเกียรติกายหาดใหญ่กระตังปันดังสงขลาสมิลาภูเก็ตเฮ้ยมันไม่เข้ายุทธยาภาชี ทำไมวะ
มันมันข้ามอะไรหรือเปล่า
เออมันมันข้ามอะไรวะบางซื่อบางซ่อนสะพานมอญสะพานขาวสะพานใหม่ จำไม่ได้แล้วมันไม่ค่อยเล่นนานน่ะ ส่วนมากคนจะส่งยุทธยาภาชีให้พี่เล่นไงมันมี
เออจังหวัดใกล้เคียงมันมีอะไรบ้างพี่เผื่อแบบเราจะได้ไป
ก็จะมีแต่อยุธยาไปเลยมีอยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่กระตังปันดังสงขลาสมิลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกระบี่จันทบุรีระนองระยองสตูลเพชรบูรณ์หัวหินแต่พี่เพิ่งลงเครื่องบินมาเมื่อกี้นี่นะ
โอ้โห
เป็นไง
ดีเลย
เออ
งั้นไม่ไปเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง
จังหวัดที่กูพูดมาเมื่อกี้
ไม่ไป
ไม่มีสักที่เลย
ผมอยากรู้เฉย
ให้กูเหนื่อยซะอย่างนั้นอ่ะ
ไป แถวแถวพระรามสอง โอเคเดี๋ยวไปหาร้านแถวนั้นกินกันว่ามีร้านอะไรน่าทานกันบ้างนะจ๊ะถึงแล้วพี่
จะ เออเออเออ นี่มึงพากูมาที่ไหนเนี่ย
พระรามสองเขตบางขุนเทียนใส่เฟซชิลก่อนนะเข้าตลาดไปไปไปลง
รู้แล้ว ไปเลยนะ
เออเออเออแป๊บนึง
อะไรของมึงล่ะ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเข้าตะลงเข้าตลาดห้ามห้ามพกอะไรเลยถ่ายรายการผมไม่อยากให้มีอะไรรบกวนกระเป๋าสัมภาระทุกอย่างไว้นี่ให้หมดนี่อะไร นี่อะไร นี่อะไร นี่อะไรเนี่ยนี่อะไร
กระกระ
กระเป๋า
กระโปก
โอ้โห ไม่มีอะไรใส่เหรอ
เป็นคนแบบกูชอบพกไว้กับตัวแต่ก็จะติดกระเป๋าตังค์ไว้ไม่มีอะไร <laughs> ไม่ใช่แล้วคือไปเดินตลาดมึงไม่เอาตังค์ไป
อยู่กับใครเนี่ยก็อยู่กับผมไงรายการเรา
แล้วก็กูกูอยากกินอะไรอ่ะ
ก็ครั้งที่แล้วพี่ทำไมครั้งที่แล้วพี่ทำไมพี่เลี้ยงผม
เออ
ครั้งนี้
หนูจะเลี้ยงพี่
ก็ต้องตาม step ป่ะพี่แล้วจะตังค์ไปทำไมหรือหรือจะเลี้ยงอีกหรือจะยังไงจะให้เอาไปไหม
ไม่เผื่อแบบพี่อยากติดไม้ติดมือกับบ้านพี่เองอะไรเงี้ย
อยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับเจแปน
เออ
เอาละโอ้ยหมดแล้วกูมีแค่ที่มึงเห็นนั่นแหละสองร้อยกว่าบาทน่ะไม่ยี่สิบน่ะ
เมียให้มาแค่นี้เหรอ
เออเพราะติดตัวมาใช้มาได้สองร้อยพอแล้ว
ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน
เอาไป
พี่อยากกินอะไรพี่บอกผมเลยนะเดี๋ยวผมจัดการให้ทุกอย่าง
เออเออเอาเหอะมึงเตรียมตัวเหอะ
มานี่มานี่มานี่
กระหน่ำ
พี่พี่ตามผมพี่ตามผม
บอกให้เลยว่ากระหน่ำ
พี่ไม่เห็นข้างหลังมันอ้อมทางไหนวะ
เฮ้ยไม่นี่นี่อันนี้นี่ นี่
อันตรายห้ามเดินผ่านอย่าอย่าทะลึ่งสิอย่า อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งไป
เหมือนมึงอยู่บ้านแล้วมึงเหงาเอากูมาทำนู่นทำนี่
มันอันตรายไหมพี่
เออมันอันตราย
เขาเขียนอยู่แบบอันตรายห้ามเดินผ่าน
แต่บอกกูดีๆแต่มึงบอกกูดีๆได้กูไม่ดื้อเฮ้ยนี่ประเทศญี่ปุ่นนี่หว่า
อะไรอะไร
โตเกียวเออ
ไปไปเข้าตลาดเลย
ไม่ได้วะ
เข้าตลาดเลย
มุกโตเกียวนี่มันเป็นแบบคลาสสิกนะเอาจริงแล้วอ่ะพี่เคยเล่นนะฮามากเลยมุกประเทศญี่ปุ่น
นี่แพมพี่อะไรไหนเนี่ยพี่ฮะเออมันไม่ได้ก็ปล่อยผ่าน
เดินเข้าตรงนี้เลยไหมล่ะ
ตรงนี้เลยอันนี้คือตลาดเขตบางขุนเทียน
เฮ้ยนี่เลยอย่างแรกได้แล้วเนี่ยกุ้ยช่ายทอดเนี่ย
อันนี้นะ
เออ
คือมาจากภูเก็ตมากินกุยช่ายทอดอยากกินใช่ไหมเอาเปล่า
เอากล่องเดียว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดไว้ก่อนว่าจะเอาร้านนี้นะ
อ่า
โอเคอย่างที่สองอยากกินอะไรเดี๋ยว
เอาละเอาละเอาละ
ผมจัดการให้ อันนี้ขนมหวาน
เอาละตามสั่งนี่ได้นะอ้าว
นี่ อันนี้คือตามสั่ง
ถ้าเป็นผัดพริกแกงหน่อไม้นี่แจ๋วเลยหมู
แจ๋วเลย
เออ
เอาไหม
เอาเอา
ร้านนี้นะ
อ่าสองละ
กุยช่าย
ข้าว
กับข้าวอยากกินอะไรอีกเอาอะไรอีก
อยากกินอาหารจากเวียดกงมีไหมที่นี่
มีเดี๋ยวพาไปนายอ้วนเอาไหมจากเวียดกง
เวียดกงตรงไหนมันราดหน้า
นายอ้วนจากเยาวราชเห็นไหมเสียงมาจากเวียดกงบ้านแกอยู่เวียดกงมาก่อน
อันนี้ก็อีกหนึ่งที่จะต้องเอา
นี่นะเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
เฮ้ยมันจะเยอะไปแล้วนะ
มากับใครอ่ะอ่ะมากับใคร
เจแปน
นี่มือนี้ผมจัดการให้เอาอะไรอีก
เอาละวะเอาอะไรสดๆเกาเหลาไปดูไหม
เอาเราเก่าไหม ไปดูดิไปดูเกาเหลาเลือดหมู
นี่ถือว่าทีเด็ดนะ
นี่เจ้าของร้านเป็นทหารด้วย
รู้ได้ไง
นี่ไงเกาเหลาเลือดหมูนายพล
เฮ้ย
ยังไง
เขาชื่อพลหรือเปล่า
เจ้าของร้านชื่อพลนะใช่ไหม
ใช่พี่พลพี่พล
อ๋อพี่พล
สนิทกับพี่พล
พลอะไร
พี่พลเขาเป็นตลกมาก่อนเนี่ยพงพันลาว
พี่อยากกินอะไรอีกป่ะ
อะไรวะที่กูเล่นอะไรแบบไม่ชอบกันเลยเฮ้ยต้มเลือดหมูสั่งเลย
เดี๋ยวต้มเลือดหมูนะ
เดี๋ยวมาเอานะ
เดี๋ยวมาเอาพี่อยากกินอะไร
นมครกนมครก
ขนมครกอ้าว
<laughs> นี่สั่งมาก่อนเลยบอกเองก่อนเลยนะข้าวโพด
ข้าวโพดนะ
มะพร้าว
มะพร้าว
แล้วก็มัน
ได้โอเคพี่เอามันใช่ไหม
มันหรือเอามันโหพี่เอามันเอามันกับมึงเยอะ
หมายถึงว่าเอาหน้ามันใช่ไหม
เออเอาหน้ามันสิ
อ๋อโอเค
เอาหน้ามันไม่เอาหน้ามึงอ่ะ
เฮ้ยเอางี้ผมขออย่างเดียวได้ไหม
ขออะไร
ที่พี่สั่งมาทุกอย่างผมผมจัดการให้หมดเลย
เออ
แต่ว่ายุคนี้นะ
เออ
ข้าวยากหมากแพง
เออ
จะทำอะไรจะกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องจ่ายเงิน
ถูกต้อง
แต่ผมก็ไม่ได้เอาตังค์มา
อ้าว อ้าวแล้วมึงไม่เอาตังค์มาไม่ใช่กูก็ไม่ได้เอามาก็มึงเอาทิ้งไว้ที่รถหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาตังค์เดี๋ยวหาตังค์ได้
กูจะไปหาที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวหาตังค์ได้
ไม่ใช่มึงจะหายังไง
นี่ไงร้องเพลง
ให้กูร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงเรี่ยรายขอเงินเอาเงินไปซื้อข้าวกินเป็นไงเป็นไงไอเดียผมเป็นไง
เหรอ เหี้ยมากเลยทำอะไรไม่บอกกูอีกแล้ว
เยี่ยมมากเลย
เออเนี่ยจริงๆอ่ะที่มึงเอาตังค์ไปซื้อลำโพงเนี่ย <laughs> ซื้อข้าวกูกินอ่ะได้แล้วมึงก็เอาตังค์ไปซื้อลำโพงเพื่อมาให้กูร้องเพลงขอคนในนี้
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้แล้วได้แล้วพี่ทดสอบทดสอบเสียง
เฮ้ยอะไร
<laughs> ได้ได้ได้เอาเลยเอาเลย
ดูมึงสนุกเนาะ
พี่ไม่สนุกกับผมเหรอ
มึงถามกูยังล่ะ มึงหาอะไร
ขาดได้ยังไงแล้ว
ให้กูเดินถือขัน
เออ
ขอร้องเพลงขอตังค์เขา
ใช่
โวยเวน
อยากกินข้าวไหมเนี่ยจะกินข้าวไหมนายพี่ถามตรงนี้ว่านายจะกินข้าวไหม
เออกูกินอ่าไปไป
ถูกไหม
เอาเอาพอสั่งเขาไปแล้วอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
สองสองสาม
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาสองสามก่อนสองสาม
สองสาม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 
สวัสดีพ่อ
พ่อพ่อพ่อ
สวัสดีคุณพ่อ
พ่อพ่อ
สวัสดีคุณแม่
แม่ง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 
สวัสดีมึงไม่ แม่งแม่งแม่งนี่ในคนเขา
อีกคู่
ไอ้แปงต้องพูดว่าพี่ร้องแล้วพี่ต้องการอะไรเองต้องพูดให้พี่
ณแหล่งนี้ที่พักจิต
ไม่ใช่กูให้พูดคนในนี้เขาจะได้รู้ว่ากูถือไว้ทำไมอะไรเงี้ย
เออพี่จ๋าแม่จ๋าวันนี้หนูสองคนนะนาย เดอะคอมเมเดี้ยนกับหนูนะหนูเจแปนนะหนูจะมาหาเงินกินข้าวกันนะ
จ้า จ้า
คือหนูไม่มีตังค์กันสักบาทหนึ่งเลย
จ้า
หนูก็ขอเนี่ยทานน้ำใจจากแม่ๆทุกคนนะคนละบาทสองบาทสามบาทนะ
เออเออ
กันสักหนึ่งบทเพลงกันซะก่อนเลยตรงนี้
อันนี้ถือว่าเป็นการ sample ก่อน
ใช่
ฮัลโหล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 
<laughs> สักหนึ่งบทเพลงให้กับพี่ๆ
เออเออนี่โชว์เสียงกลางตลาด ช่างมีความสุขสนิทอะไร โอ
ปรบมือสิครับท่าน
มจะเป่าคาถามหา
ไม่ธรรมดา
รวย โดนหัวใจคนสวยให
เดินเลยเดินเลย้
มาลง เสน่ห์
โต๊ะนี้น้องๆ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
อุ้ย
โอ้ขอบคุณสำหรับห้าบาท
จัดหนักๆเลย
จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่
โอ้โหเอาแล้ว ได้ตังค์แล้ว
นมครกสิบบาทแล้ว
ดีมาก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซึมเศร้า เลยเลิกเป่าคาถาขอบคุณนะครับเอ้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ย ไม่จะเฮ้ยอย่าเอาออกที่พี่
มีชักออกด้วย
มีชักออกด้วยอย่าโอ้ขอบคุณมากนะครับ เฮ้ยมีไหมเนี่ย
ร้องลิเกจีบแม่ดีกว่า
เฮ้ยโอ้ยแม่ให้แม่ให้
ร้องลิเกสักหนึ่งกอจีบแม่
โอ้แม่คุณคนสวย
ปะทิ้งทิ้ง
มีหลานมาด้วยวันนี้
ตึงตึงตึง
ผมนั้นแสน โอ้ยโอ้ยสิบบาทสิบบาทให้มาแล้วแม่คนดี
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ให้ผมนี้สิบบาท
ไม่ลงห้องไม่ลงอะไรเลย
ไปเหรอเอ้ยไอต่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 อ
ล็อกนี้ล็อกนี้ล็อก
เฮ้ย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 โอ้ยปลาให้
อุ้ยเฮีย เฮียนายพลร้านนายพล
ขอบคุณครับเฮียอุ้ยเฮียใจดีให้ผมร้อยเลยเหรอโอ้ย ขอบคุณมากครับเฮียครับ โฆษณาเอ้าเฮ้เฮ้เฮ้สนใจนะครับมาตลาดพระรามสองเชิญที่ร้านนายพลได้เลยนะครับ แค่เดินเอายังดีกว่า
ยังยัง
ยังอะไรครับสนใจมาได้มีทั้งเอ่อต้มลวดหมูก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับข้าวหมูทอดไก่ทอดนะครับแล้วก็ไข่ยางมะตูมแล้วก็ยังมี
ลายละลายละลาย
เกาเหลาเนื้อหมูแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับมาที่ร้านนายพลนะครับ
เธอไปรัก ไม่ได้มาและเธอฝั่งนี้ฝั่งนี้
หัวใจของฉันให้เธอจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความฉันทำไมหัวใจฉันปีโป
เชิบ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 ชะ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 ดิ้นอีกดิ้นอีก
ด รู้ว่าเธอนั้นมองเธอกูเนื้อเนื้อ
อะไรอะไร
จะมองมอง
หิวสะแดกเนื้อไปแล้ว ล้ำกับน้องหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ
ขอบคุณซ้อมมากๆนะครับผม
แหล่สดๆนะฮะ
กราบขอบคุณ ตลาดพระรามสองขอบคุณเด็กน้อย ขอบคุณเดี๋ยวเด็กดึงดึงตังกลับ ขอบคุณหนูน้อย ที่พลอยเพลงให้มายี่สิบให้กลับไปสิบล้าน
โอสาธุ
ใครเดินมาจ๊ะเอาอะไรมาให้อ่ะขอบคุณครับ
อะไร
นี่อะไรกะหรี่
ก็
พับนะพี่ขอบคุณจังเลย
โอ้โห ให้มันรวบๆสิ
มันจะแหล่มันต้องเว้นจังหวะไงกะหรี่พับใจถึงจากบางขุนเทียนเรามาเนียนๆอยู่ๆก็ได้กินฟรี
เออ
โอ้ยให้มาแล้วยี่สิบนะ
ไม่ใช่มันคือติ๊บ ของเขาเอ่ยอะ
กูร้องเพลงเขาไม่ให้กูว่างเลย ขอบคุณจริงๆขอบจังเลย
แหล่อวยพรแหล่อวยพรครอบนี้ให้แบบร่ำรวยกัน
ท่านคิดเงิน ให้ได้เงิน ให้ท่านเจริญกันเถิดนะ ถ้าเสียเงินพันให้มีเงินล้านเข้ามา
สาธุ
ดังผมว่าได้กล่าวรำพันตอนนี้เราเดิน มาเจอแล้วโอ้โห ไม่แค้วได้ซื้อแน่นอนเท่าไหร่จ๊ะอะไรนะแม่ให้ไปก็ได้ คุณแม่น้ำใจ ช่างดีเหลือเกินทำไมไม่บอกให้ตั้งแต่แรก ต้องไปแหกปากร้องเพลงเอ่ย
กุยช่ายร้านแม่นะ
ผู้ชายตลาดผู้ขอบคุณนะ
กุยช่ายตลาดพลู
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
เขารู้แล้วขอบคุณนะครับคุณแม่ครับ
โอ้ยขอบคุณมากนะครับคุณแม่
ขอให้แม่ขายดิบขายดีนะครับร้าน
สนใจ
นะฮะป้าแอลขนมไทยโบราณเจ้าเก่าเจริญกรุงนะฮะ
โบราณเจ้าเก่าเจริญกรุงอ่า
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณครับอุ้ยโอ้โหขอแล้วครับขอแล้วครับ
พอแล้วคุณแม่พอแล้วพอแล้ว
แม่ใจดีอย่างคุณแม่ครับได้ร่ำรวยนะครับ
ขอบคุณครับนี่นะอวยพรจบทุกคนเพราะว่า
ขอให้ทุกร้านที่ให้ขนมมา
นี่
ดีใจหนักหนา คุณพี่เอ๋ยขอให้ร่ำรวย
สาธุจ้ะ
ไม่สามเชยมีเงินมาเกยอยู่หน้าบ้านทุกท่านเลย
โอ้โห ที่นี่นะเขาใจดีจริงๆนะ
เขาให้หมดเลย
ให้เงินก็ให้เดี๋ยวเงินเดี๋ยวเราเอาไปทำบุญนะเพราะเขาให้ของกินเรามาแล้วขนมสายไส้
พอ เฮ้ยถือว่าที่นี่เขาใจดีมากนะ
คือแบบว่าน่ามาอุดหนุนกันที่นี่ตลาดนี้นะตลาดเขตบางขุนเทียนพระรามสอง
ใครว่าง ผ่านไปผ่านมาแวะได้แวะได้
ใช่
ให้ชิมทอดมันหัวปีสูตรโบราณกับทอดมันปลากายสูตรโบราณ
ร้านอะไรครับพี่
ร้านทอดมันอินดี้ครับ
ร้านทอดมันอินดี้
อ่าร้านทอดมันอินดี้ใคร
อ่าขอบคุณครับพี่ครับ
สนใจก็มาทานที่นี่ได้นะฮะโอ้ยน้ำมาอีกแล้วอันนี้จากร้านอะไรครับคุณแม่
อุ้ยขอบคุณครับ น้ำร้านลลิตา
นี่เอาชามะนาวมาให้ผมด้วย
นะครับ เย็นๆชื่นใจนะอากาศร้อนๆแบบนี้นะขอบคุณนะครับโอ้โหที่นี่ใจดีจังเลยฮะเหลือนี่นะเกาเหลานายพลนะนี่แล้วก็มีสลัดโลนี่ของของป่าแกด้วยอีกหลายร้านนี่เขาจะกวักมือเรียกนะให้เราเข้าไปหาเขาอะ
ชื่นใจ ใช่ แต่เรา เราเกรงใจอ่ะเพราะว่าเขาให้เยอะมากแล้วอ่ะ
ใช่ดีแค่นี้เราพอแล้วผมพาพี่มาเลี้ยงเอาความในใจเลยความในใจไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดว่าเราดีใจน้องพามาเลี้ยงแล้วดูดิเหงื่อแตกโอ้โหหน้ามืดอยากจะกินข้าวกับน้องเต็มที่แล้วคือพูดไปเลยนะว่าไอ้นู่นขนมขนมของคงของข้าวนี่คือน้องเลี้ยงเต็มที่น้ำก็มีทอดมันก็มีคือพูดไปอะไรนะเดี๋ยวผม
ไม่ใช่ เลิก กูมาจากภูเก็ตแล้วก็มาลงเครื่อง
ใช่เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
แล้วมารับพี่ โอ้โหทำงานเจ็ดวันติดๆไม่ได้อยู่ที่นู่น
ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน
มาบ้านกะจะได้นอนพักผ่อนสบายๆแต่เองก็พาพี่มานี่และพามาแทนที่จะพากูมาถึงก็นั่งกินสบายๆเดี๋ยวผมเลี้ยงเลยพี่เก็บตังค์เลยพี่ไม่ต้องทำอะไรพี่ไม่ไม่ต้องซื้อวันนี้พี่มาใครมากับผมพี่มากับผมให้กูมาเดินร้องเพลงอะไรน่ะ
อ่าเป็นไง แล้วถูกไหมนะแล้วผมใช้เงินพี่สักบาทไหม
ก็ไม่ได้ใช้ไง
เออก็ใช่ไง
มึงไม่ใช้เงินเดี๋ยวมึงใช้งานกู
รับเงินดีกว่า
เออ
แล้วก็เงินนี้ผมตั้งใจว่าด้วยหยาดเหงื่อของพี่
เออ
ที่พี่ทำมาเรียอะไรมาผมจะเอาไปทำบุญคนเดียว
แล้วกู กูได้อะไร
ผมจะไปทำบุญให้
พี่ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย
นี่ไงก็กับทุกคนเลยนะที่ทำที่ที่ให้มาเนี่ย
อันนี้ส่งถึงกำหนด
ถูกต้องแล้วก็อนุอนุโมทนานี่นะนับก่อนนะ
นับเลย
สี่ร้อยสิบเจ็ดบาท
อือหือ
เงินทั้งหมดทั้งมวลนี้เราไม่ได้เอาไปไหนเราจะเอาไปทำบุญเพื่อนาบุญด้วยนะครับสาธุทำบุญทำบุญนะครับ
อ่าครับผม
โอเคโอ้ยสนุกสนานจริงๆ
สนุกกันเลยอ่ะคนอื่นสนุกสักคนสนุกอ่ะแต่กูไม่สนุกอ่ะ
วันนี้ครับ และชื่อรายการเราอะได้ยัง
เฮ้ยมาอีกแล้ว น้ำตกคอหมูย่างจากร้านอะไรครับคุณแม่
น้ำตกคอหมูย่างขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ว่าครับเรือครับแม่ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าก่อนที่ จะเยอะกว่านี้
เอาชื่อร้านนี้ไหม
อะไร
เอาชื่อเนี้ยเป็นชื่อรายการเรา
เฮ้ยจริงเหรอชื่อว่า
โกแกง
ตะแคงฮา
<laughs> เอาไหม
ใครชอบคลิปนี้คือก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรนะครับวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับตลาดเขตบางขุนเทียนนะครับผม
นายแปน หรือว่าหรือว่าเอานี่ก็ได้ เอานี่ก็ได้ นายนายแปน เกาเหลาเลือดหมูอะไรเงี้ย หรือว่านาย
ขอบคุณจริงๆที่ให้เราสองคนมาบุกที่ตลาดแบบนี้นะครับผม
นายแปนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ได้หมด
ได้หมดจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆกับทุกร้านแม่ๆพ่อๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่อยู่ที่ตลาดนี้และที่แบบว่าใจดีให้ของให้เรามาราดหน้าทุยอะไรของพี่เนี่ย
เออ หรือว่า ช่องลาดหน้านายแปน ชื่อช่อง
อยากให้เราสองคนไปที่ไหนนะคอมเมนต์กันมาชื่อรายการเรายังไม่ได้นะเฟ้นหากันต่อไปปิดรายการดีกว่ากูสวัสดีครับ
ก็